สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT แปดหนึ่งสาม Channel นะครับ วันนี้ก็ จะแนะนำนะครับ แนะนำวิธีการเลือกต้นสละนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์สุมาลีว่าวิธีการแนะนำเนี่ยแนะนำการซื้อนะครับว่าเลือกยังไงได้ของแท้เลือกยังไงได้ของปลอมนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ สังเกตวิธีการสังเกตต้นนะครับอ่าพ่อวิธีการเลือกอ่ะ ของแท้เนี่ยอย่างแรกต้องดูตรงไหน
เราจะโค่นต้นที่สูงมากแล้วก็ เราทำไม่ไหว แล้วก็โค่นทอนใช่ไหมล่ะ
อ่า
แล้ว มีต้นสำรองอยู่แล้วต้นนั้นเราเอามาทำมาทำเป็นเป็นหน่อ
อ๋อ
คือทำเป็นหน่อเนี่ยเราเราก็เอามา ใส่ถุง นะหน่อมาจากต้น
อ่า เดี๋ยวให้ดูครับ
นะ หน่อมาหน่อมาจากต้นเลยนะ
นี่ครับ
นี่เพาะนี่ประมาณทัก แค่นี้ก็อยู่ประมาณทักห้าหรือสิบประมาณสิบวันเนี่ยนะ
อ่าพวกนี้เป็นเพิ่งทำนะ
ก็ เพิ่งทำเพิ่งทำ
อ่าไอ้ต้นเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองมายกต้นให้ดูนะครับ ว่าที่พอทำก็ทำยังไง เดี๋ยวให้ดูนะครับ
อ๋อ
นี่นี่ นี่ครับ คือเป็นต้นโตๆเนี่ยครับแล้วเขาเขาผ่าเป็นแว่น
อ๋อ
อ่า นี่คือของแท้นะครับ แล้วก็
ผ่าเอาตาเฉพาะที่มีตาออก
อ่า แล้วแล้ววิธีการเอาหน่อเนี่ย หน่อเนี่ยมันมีสองอย่างใช่ไหม คือเอาจากต้นเอาจากโคนต้นกาโคนต้นและผ่า
เออ
อ่า แล้ว วิธีการดูเนี่ยว่าไอ้ที่ผ่าจากต้นเนี่ย ผ่าจากต้นจริงๆเนี่ย ดูตรงไหน อ่า
อ๋อ มันจะมีปุ่มตาไง
อ่าปุ่มตา
จะมีปุ่มตา ตรงเห็นบางทีมันเล็กนิดเดียวถ้าดูไม่รู้เนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเป็นตาของมันเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูปุ่มตาหน่อยนะครับ
มัน อันอันนี้ตาใหญ่อันนี้ตาใหญ่
อ่าอันนี้ก็เริ่มงอกแล้ว อ๋อ นี่ เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่ สิบวันดูดูของสิบวันนะครับเนี่ยสิบวันรากงอกแล้วนะครับนี่วิธีนี้คือวิธีทำเร็วมากเนาะ ส่วนถ้าจะดูว่าที่ผมถามว่าแท้ไม่แท้เนี่ย อย่างแรกสังเกตนะครับ ต้นเลย ถ้ามีต้นสละเนี่ยของแท้
เมื่อใช้เม็ดเอาเม็ดไม่ได้เม็ด ที่เอาไปเพาะนั่นไม่ใช่นะ
อ่า ถ้าถ้าเม็ดนี่เพาะเนี่ยมันจะเกิดมันจะกลายเป็นอะไร
กลายเป็นหลายๆอย่างเลยเพราะว่าเราเม็ดที่เรามาเอาดอกที่เรามาต่อเนี่ยมันเป็นดอกละกำมั่งเป็นดอก
อ่า
เอ่อเรียกว่าสละไม่มีน้ำมั่งอะไรเงี้ยมา
อ่า
หลายๆอย่างหรือว่าเขาเรียกพันธุ์หม้อพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีหลายพันธุ์แต่ของเราไม่ไม่งั้นเราใช้พันธุ์ ไม่เหมือนเขา นะฮะ
อ่า ใช่ครับ แล้ว ซึ่ง ไม่ใช่ทุกทุกต้นนะว่าที่ว่าไม่มีต้นอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นของปลอม เพราะว่าถ้าต้นที่คัดมาจากต้นแม่เขาจริงๆเนี่ยคัดหน่อเนี่ยเหมือนคัดกล้วยเนี่ยก็จะไม่มีอย่างนี้เหมือนกัน แต่ดูยากครับ ส่วนมากถ้าของแท้จริงๆเนี่ย ของแท้เลยเนี่ยถ้าดูง่ายๆคือต้องดูตอนี่ก่อนครับ ถ้ามีตอใหญ่ๆเนี่ยใช่ อ่า แล้วก็ ส่วนถ้าอยากจะสั่งซื้อหน่อเนี่ย สั่งหน่อประมาณกี่บาท
เอ่อก็ประมาณสองร้อยบาท
อ่า ตอนนี้ที่ที่สวนขายอยู่สองร้อยนะครับ แล้วการส่งล่ะ บริการส่งก็
การส่งนี่ถ้าหากว่าไกลเกินแล้วก็ เราก็ส่งไม่ได้เขาก็ต้องไปดูเกี่ยวกับเรื่องบรรทุก
อ่า
รถต่างๆเนี่ยว่าเขาจะเอาบรรทุกไปยังไงยังไงบ้างนะ
ก็ ก็หมายถึงว่า สองร้อยบาทส่วน ส่วนมากเนี่ยจะมีคนมารับมามาซื้อที่สวนเลยนะครับ มาดูต้น แล้วก็ ถ้าถ้าจะจัดส่งอะไรเนี่ย ต้องเคลียร์ค่าน้ำมัน ค่าแรงค่าอะไร เดี๋ยวหาหาให้ได้แต่ต้องไปเคลียร์เขาก่อน เคลียร์เขาเองนะครับว่า ทางคนซื้ออะ ว่าเคลียร์การขนส่งอะกับเขากับเขาแล้วเช้าแล้วที่สวนเนี่ยจะส่งให้ ส่วนต้นต้นพันธุ์
ขนาดของต้นขนาดของต้นที่
อ่าขนาดของต้น
มันจะ ก็ต้องสูงหน่อยอะนะ
อ่าเลยเลยเลยเข่า
ยาวแล้วแล้วแต่แล้วแต่
ใช่ไม่ไม่ใช่ไซส์นี้นะครับไซส์นี้นี่คือไซส์เพาะไซส์เพาะพันธุ์กำลังจะเจริญเติบโตนะครับ ก็นี่สิบวันยี่สิบวันประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ให้ดูให้ดูต้นที่ขายนะพร้อมขายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอ้ย
ไปนู่นเลยนู่นเลย
เดี๋ยวข้ามได้ครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ นี่คือต้นพันธุ์ที่เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองสังเกตเข่านะครับ สูงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ต้นละสองร้อยบาท ติดต่อได้นะครับ ทาง Facebook นะครับ N O P P A D O N K O N T A ครับ ก็เดี๋ยวผมลงชื่อไว้ให้นะครับ ส่วน ส่วนอย่างอื่นก็คงไม่มีนะครับ มีแนะนำแค่นี้นะครับ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ